อยู่ดีๆค้างคาวบินเข้าบ้าน นกมาทำรังตรงชายคา หรือผึ้งมาวนรอบๆหน้าต่าง เคยเจอแบบนี้ไหม อย่าเพิ่งไล่ เพราะนี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังบอกอะไรบางอย่างกับคุณ การที่ค้างคาวนกหรือผึ้งเข้าบ้านตามความเชื่อของคนไทยและสายมูเตลู มีความหมายแตกต่างกันดังนี้ ค้างคาวเข้าบ้านตามความเชื่อในสายมูเตลูและวัฒนธรรมไทย มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระวัง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนี้ ความเชื่อบวก สื่อถึงโชคลาภหรือมีทรัพย์สินเงินทองจะเข้ามาในบ้าน บางความเชื่อมองว่าเป็นสัญญาณว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความเชื่อลบ บางกลุ่ม อาจสื่อถึงความลับความลวงหรือพลังงานลบโดยเฉพาะหากค้างคาวบินวนอยู่ไม่ยอมออก ความหมายเชิงมงคล ด้านดี หนึ่ง สื่อถึงโชคลาภเงินทอง คนโบราณเชื่อว่า ค้างคาวบินเข้าบ้านเท่ากับเงินทองจะบินเข้ามา โดยเฉพาะถ้าเข้ามาในเวลากลางคืน แล้วบินออกไปอย่างสงบเป็นลางดี สอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บ้านที่ค้างคาวกล้าเข้ามาอาจเป็นเพราะมีพลังงานดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง สื่อถึงพลังลึกลับที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่ง สาม บ้านมีพลังงานดี ค้างคาวเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไว ถ้าบ้านมีพลังงานดีมักดึงดูดสัตว์เหล่านี้เข้ามา ความเชื่อในแง่ลบต้องพิจารณาประกอบ หนึ่ง เตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพหรือการตัดสินใจ หากค้างคาวบินวนไม่ยอมออกหรือเกาะมืดมืดซ่อนตัวนานอาจเป็นสัญญาณให้เจ้าของบ้านตั้งสติตรวจเช็คสุขภาพหรือหมั่นทำบุญ สอง ความลับ เรื่องซ่อนเร้น บางตำราเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความลับ หรือพลังลึกลับที่รอการเปิดเผย วิธีเสริมสิริมงคลเมื่อค้างคาวเข้าบ้าน หนึ่ง จุดธูปเก้าดอกกลางแจ้งหน้าบ้านแล้วอธิษฐานว่า หากท่านนำพาสิ่งดีงามมาขอให้เปิดทางให้โชคลาภความเจริญเข้าบ้าน หากมีเคราะห์ภัยขอให้ผ่านพ้นด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าสร้างไว้ สอง ทำบุญใส่บาตรหรือบริจาคของให้กับสถานสงเคราะห์เพื่อเสริมดวงชะตา สาม อย่าไล่หรือทำร้ายค้างคาว หากสามารถเปิดประตูหรือหน้าต่างให้มันบินออกเอง จะดีที่สุด นกเข้าบ้านเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยให้ความสนใจ เพราะถือว่าเป็นลางที่บอกเหตุล่วงหน้าได้ในทางสายมูและความเชื่อพื้นบ้าน โดยมีทั้งด้านดีและที่ควรระวัง ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของเหตุการณ์นั้นๆ ความเชื่อบวก หากนกบินเข้ามาแล้วบินออกไปเองมักถือว่าเป็นลางดีจะมีข่าวดีหรือแขกมาหา บางเชื่อว่าเป็นสัญญาณของโชคการงานหรือการเดินทาง ความเชื่อลบ หากนกบินชนกระจกหรือตายภายในบ้านอาจสื่อถึงข่าวร้ายหรือเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน ความหมายเชิงมงคล ลางดี หนึ่ง ข่าวดีจะมาถึง ถ้านกบินเข้ามาแล้วบินออกไปเองอย่างสงบ ถือว่าเป็นสัญญาณว่าจะมีข่าวดีหรือแขกดีมาหา อาจเกี่ยวข้องกับโชคลาภงานใหม่หรือคนรัก สอง มีโอกาสเรื่องการเดินทางหรืองานใหม่ นกสื่อถึงการเคลื่อนไหวและอิสระหากช่วงนี้คุณกำลังลังเลเรื่องงาน การย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนี่อาจเป็นสัญญาณให้เริ่มเดินทาง สาม ผู้ล่วงลับมาเยี่ยม ในสายความเชื่อบางกลุ่มหากนกมาในช่วงเช้าอาจตีความว่าวิญญาณของญาติผู้ล่วงลับมาดูแล โดยไม่ต้องกลัวเพราะถือว่าเขาเป็นห่วง ความเชื่อในแง่ลบต้องสังเกตพฤติกรรมนก หนึ่ง ถ้านกบินชนกระจกตายภายในบ้าน ถือเป็นลางร้ายคนโบราณมักให้ระวังเรื่องเจ็บป่วย อุบัติเหตุหรือข่าวร้ายจากทางไกล ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลและไหว้เจ้าที่เจ้าทาง สอง ถ้านกส่งเสียงร้องโวยวายทำรังในบ้าน บางความเชื่อมองว่าบ้านกำลังมีพลังงานแปลกหรืออาจจะต้องปรับฮวงจุ้ย วิธีแก้เคล็ดหรือเสริมโชค จุดธูปห้าดอกไหว้กลางแจ้งพร้อมกล่าวว่า ขอบคุณสำหรับลางสังหรณ์หากมีสิ่งดีขอให้สมปรารถนาหากมีเคราะห์ขอให้ผ่อนหนักเป็นเบา ใส่บาตรหรือปล่อยนกเพื่อเสริมดวงและเป็นการแสดงเจตนาดีต่อชีวิตสัตว์ หมั่นทำบุญบ้านเช่นการสวดมนต์เปิดบ้านรับแสงแดดทำความสะอาด ความเชื่อด้านมงคล ถ้านกทำรังในตำแหน่งดี หนึ่ง บ้านจะมีโชคมีความมั่นคง การที่นกเลือกทำรังในบ้านสื่อถึงบ้านหลังนั้นมีพลังงานดี ปลอดภัยและเหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ มักหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคงทางการเงินและครอบครัว สอง มีสมาชิกใหม่หรือข่าวดีเกี่ยวกับคนในบ้าน โดยเฉพาะถ้านกออกไข่หรือมีลูกนกเกิดในบ้านเชื่อกันว่าอาจมีคนตั้งครรภ์หรือได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว ถ้าเพิ่งเริ่มธุรกิจอาจหมายถึงกำลังเติบโตได้ดี ความเชื่อในแง่ต้องระวังขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่ทำรัง ตำแหน่งที่นกทำรังความเชื่อ บริเวณหลังคาหรือชายคาดีมากเป็นมงคลบ้านจะมั่นคงเจริญรุ่งเรือง ตรงหน้าประตูบ้านอาจขัดโชคลาภหรือพลังงานดีที่ควรไหลเข้าบ้าน บริเวณหิ้งพระ หิ้งเจ้าที่ไม่เหมาะควรเชิญให้ออกอย่างสุภาพและทำความสะอาดทันที ในห้องนอนอาจเกี่ยวข้องกับพลังงานลึกหรือวิญญาณให้ทำบุญอธิษฐานให้ดีก่อนจะเคลื่อนย้ายรังออก ห้องครัว เตาไฟเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพและความร้อนใจในบ้าน หากอยากให้เสริมมงคล หนึ่ง อย่าไล่หรือทำร้าย รังนกถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ หากจะย้ายควร จุดธูปห้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางว่า ขออนุญาตเคลื่อนย้ายรังนกเพื่อความสะอาดและปลอดภัย ขอให้สิ่งดีที่นกนำมาอยู่กับบ้านของข้าพเจ้าตลอดไป สอง ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เพื่อเสริมความสงบร่มเย็นในบ้าน เช่นการใส่บาตรหรือถวายน้ำดื่ม สาม ถ่ายรูปเก็บไว้ แต่ไม่แชร์เยอะ เพราะเชื่อว่าเป็นโชคเฉพาะบ้านนั้น การเผยแพร่มากไปอาจกระทบพลังงานบวก ผึ้งเข้าบ้านหรือผึ้งมาทำรังในบ้านเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่หลายคนมองว่าเกี่ยวข้องกับพลังงานและโชคลาภตามความเชื่อสายมูและวัฒนธรรมโบราณ ซึ่งโดยรวมแล้วถือเป็นลางดีในหลายตำราแต่ต้องพิจารณาจากพฤติกรรมของผึ้งและตำแหน่งที่เข้ามาด้วยค่ะ ขีดขีดขีด ความเชื่อเชิงมงคล ลางดี หนึ่ง สัญลักษณ์ของโชคลาภและความมั่งคั่ง ผึ้งเป็นสัตว์ขยันและเกี่ยวข้องกับน้ำผึ้ง ซึ่งเปรียบเหมือนความหวานความอุดมสมบูรณ์ โบราณเชื่อว่าถ้าผึ้งบินเข้าบ้านหรือทำรังบ้านหลังนั้นจะมีเงินทองความรักความอบอุ่นเพิ่มขึ้น สอง บ้านมีพลังงานดีดึงดูดสิ่งมงคล ผึ้งจะเลือกทำรังในที่ปลอดภัยและมีพลังดี แปลว่าบ้านคุณอาจมีเจ้าที่แรง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล จึงดึงดูดสัตว์มงคลมาอาศัย สาม ผึ้งมาอย่างพลังบุญ หากเพิ่งทำบุญบ้านไหว้พระหรือมีของหวานบูชาในบ้านผึ้งอาจมาเพราะกลิ่นบุญและพลังดี สิ่งที่ควรระวังในบางกรณี หนึ่ง ถ้าผึ้งบินเข้ามาแล้วตาย ติดอยู่ในบ้านจำนวนมาก อาจหมายถึง พลังบางอย่างตึงเครียด หรือมีเรื่องติดขัดควรทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เพื่อปรับสมดุล สอง ถ้าทำรังใกล้คนอยู่อาศัยมาก เช่นใต้หลังคาในห้องนอน บริเวณประตูเข้าออก อาจเป็นอันตรายจากการโดนต่อยควร ขออนุญาตเจ้าที่ก่อนจะย้าย โดย จุดธูปเก้าดอกบอกกล่าวว่า ขออนุญาตเคลื่อนย้ายรังผึ้งเพื่อความปลอดภัย ขอให้โชคลาภและพลังดีที่ผึ้งนำมาอยู่กับบ้านนี้ต่อไป เสริมมงคลเมื่อผึ้งเข้าบ้าน ถวายของหวานเช่นน้ำผึ้งขนมไทยหรือน้ำเปล่าไว้ที่หน้าบ้านหรือโต๊ะบูชา ปล่อยนกหรือปลาเก้าตัวเพื่อเสริมบุญต่อโชคลาภที่ผึ้งนำมา ไหว้เจ้าที่เจ้าทางพร้อมขอพรว่า ขอให้ผึ้งนี้นำโชคลาภความรักและความมั่นคงมาให้ครอบครัวของ